สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเรานะคะ SISSY GO ROUND เย่วันนี้เราอยู่กับซิสซี่เน็ตแล้วก็ซิสซี่เอิญจ้าเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้เราจะมาดูคอนเทนต์สุดพิเศษของพี่ฟิล์มเลยเรื่องใหม่วิมานสีทองเรื่องนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
จากช่องวันนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปดูกันเพราะว่าวันนี้พี่พาวไม่ได้ดู เพราะว่าพี่พาวเขาไปดู first preview มาแล้ว
อื
เรามันเป็นคนบาปไงเราเลยต้องมาดูตัวอย่างก่อน
ม
เพราะฉะนั้นพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วพร้อมที่สุด
ไปดูกันเลย
พร้อมแต่เมื่อวาน
จ้ะเลยเหรอ มา
ไม่ได้เจอกันมา 20 ปีเนี่ย ถ้าคุณจำได้คุณก็เก่งเกินไปแล้วนะ
อื
เอ
ม
ออันนี้คนที่สองเหรอ
ความรู้สึกที่ผมมีต่อคุณ ผมไม่เคยล้อเล่นเลย
เฮ้ยเอาว่ะ
คุณกล้าพอที่จะดูแลผู้บริหารวรรณจักรกรุ๊ปเหรอคะ คุณไม่มีทางที่จะได้ยืนนำหน้าฉัน
ผมรู้ครับ
อุ้ย
นี่สี่เหรอ
คุณภูมิ
ไม่เรียกคุณภูมิแล้วสิคะ
สี่ยัง
อันนี้สี่ปะ
ไม่อยากเป็นน้องสาวของพี่ภูมิแล้ว
อยากเป็นสิคะพี่ภูมิของน้องเล็ก
อุ้ย เดี๋ยวฉันจะเอาไปทำบ้าง
พี่หนึ่งมาหาเรื่องน้องเล็กอะหาเรื่องอะไร
พี่ภูมิ
ชอบมาแย่งของของน้องไปหน้าด้าน
อ้าว
เอาละ
เขาเป็นพี่น้องกัน
กันออกหน้าออกตานะ อยากเป็นเมียน้อยเขาเหรอ
อุ๊ย
คุณมัดใจน้องเล็กจนคลั่งคุณแทบบ้า
เขาเป็นพี่น้องกันหมดเลยเหรอ
คุณครอบงำพี่หนึ่งให้หลงคุณจนไม่เห็นหัวใคร
หรือนางอยู่ในบ้านเดียวกัน
คุณพยายามทำให้ฉันรัก เพื่อให้ฉันปล่อยคุณจากทุกเรื่องที่คุณทำ คุณกำลังแก้แค้นครอบครัวฉันใช่ไหม
เอออุ้ยตายตาย
ท้องเหรอเกือบท้องคือท้องเหรอ
วิมานสีทองมันเลิศ
วิ
อ่ะ
มันคืออะไรทุกคน
มันก็เป็นดราม่าเข้มข้น
เข้มข้นมาก
ฉันจองแล้วนะ
สรุป จองอะไร
ฉันจะเป็นจองแบบอยากเป็นของพี่ชื่ออะไรนะเป็นน้องของพี่ภู
น้องน้อง
ฉันจองแล้ว นะจ๊ะ ห้ามแย่ง
เลย
ของตัวเอง
อยากโดนเขียนบนหน้าบ้าง
อุ้ย
นี่เหรอกากบาทเนี่ยเลยเหรอ เลิศเกิน
เออมันเลิศเกิน
งั้นเราต้องเป็นคนเขียน
อืม
อุ้ยน่ากลัวมาก แต่ยอมรับว่าแบบเนื่องจากมันเป็น trailer ใช่ไหมมันเป็น trailer มันก็จะมีความแบบไวๆยังเห็นไม่ค่อยชัดเดี๋ยวต้องไปลองไปขอไปดูอีกทีหนึ่งก่อน
อ่า
อืม
ว่าใครเป็นใครบ้าง
เออเ
อืม
เออ
พราะว่าตอนนี้มันดูคือมันเข้มข้นละ
ใช่
มันเข้มข้นเลย
ใช่
สรุปคิดว่าจะมีนางเอกไหมเรื่องนี้
ฉันว่ามันไม่มี
เราว่ามันจะกำกวมนางเอกนางร้ายนางเทานางทอง
เออเพราะอะไรเพราะว่าชื่อวิมานสีทองไงทุกคน
เออเลิศ มันเลิศเกิน
เออแน่นอนเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะจ๊ะใกล้จะ on air แล้วนะจ๊ะทางช่องวัน31แล้วก็ไปดูย้อนหลังได้ทาง oneD แอปพลิเคชันนะไปโหลดไว้เลย นะจ๊ะเรื่องนี้ไม่รู้จะทำ reaction ได้หรือเปล่าแต่ว่าอย่าลืมติดตามผลงานของพี่ฟิล์มกันเยอะๆด้วยนะคะแล้วก็ฝากซิสซี่เน็ตแล้วก็ซิสซี่เอิร์นไว้ในอ้อมใจด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้พวกเราสองสามคนต้อง
เฮ้ยติดเหรอเมื่อกี้ติดเหรอเมื่อกี้ติดเหรอ
พวกเราสองสามคน <laughs> พวกเราสองสามคนจะต้องไปก่อนนะจ๊ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย